คือจริงๆการที่พรรคประชาชนนะครับ อ้างว่าครม.ชุดนี้เนี่ย
ตะกร้าแหละแต่หนูจะ
คือครม.
แม่ว่าเอากลับอาทิตย์หน้าดีกว่า
ที่เคยร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย พูดอย่างนั้นพูดได้แต่ ต้องพูดให้หมด นะครับการได้มาซึ่งครม.ของภูมิใจไทยครม.อนุทินหนึ่ง การได้เป็นนายกของคุณอนุทิน พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้เกี่ยว นะครับพรรคประชาชน เป็นพรรคที่ยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นนี่ คือเขาเรียกว่า เชื้อนะครับนี่คือจุดกำเนิด เกิดขึ้นของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยโดยมีพรรคประชาชนนะครับที่บอกว่าเป็นตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับยกมือให้เขาเป็นรัฐบาลแล้วก็ไม่ร่วมรัฐบาล นะครับเพราะนั้นการที่เพื่อไทยจะบอกว่าเอาเป็นไง คุณเลือก เขาไป แล้วครม.เขาเป็นยังไงบ้าง โดยที่พรรคประชาชนโต้กลับว่านี่คือพรรคที่เคยร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่ได้มองว่าตัวเอง คือคนที่ยกมือให้ครม.อนุทินหนึ่งซึ่งมันคนละ ช่วงเวลาคนละเหตุการณ์คนละ ที่ไปที่มามันโอ้โหพรรคเพื่อไทยนะครับยื่นฎีกา ยุบสภาแต่ไม่ได้แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้พรรคประชาชนว่า ถ้ายกมือให้พรรคพรรคเพื่อไทย นะครับแถลงนโยบายเสร็จยุบสภาทันที เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นของครม.อนุทินหนึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่พรรคประชาชนจะต้อง มีส่วนร่วมรับผิดชอบ